พระคุณเจ้าทาสีดูผิวเผินเหมือนยังไม่ถึงห้าสิบ แต่เจ้ามัวสิงป่าเดาว่าเขาอาจจะมีอายุมากกว่าพระคุณเจ้ายาร่าเสียอีก เพราะเขามีดวงตาคู่ที่มองทะลุทุกสิ่ง ดูเหมือนขุ่นมัวแต่แอบเปล่งประกายแสงเจ้ามัวสิงป่าเจอคนมามากแต่ประกาศตาเช่นนี้เขาเคยเห็นจากดวงตาของท่านพ่อของเขาเท่านั้น เจ้ามัวสิงป่าไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์จึงรีบร้อนอยากให้เขาได้พบกับพระคุณเจ้าท่านนี้ถึงขนาดนี้ ฉันมาตรวจร่างกายให้คุณ ฉันนับได้ว่าเป็นหมอครึ่งหนึ่ง พระคุณเจ้าทาสีเอ่ยอย่างเป็นมิตร เจ้าเมื่อเสียงป่าคล้ายกับนึกอะไรออกขึ้นมากระทันหัน ร้องออกมาด้วยน้ำเสียงตกใจ พระคุณเจ้าทาซีท่านเป็นคนในตระกูลทาซี พระคุณเจ้าทาซีอมยิ้มไม่พูดอะไร ยื่นมือมาทาบชีพจรของเจ้ามู่ชิงป่า แล้วทันใดนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนพูดว่า การหายใจกับจังหวะชีพจรนี้ เขาพลันถามเจ้ามู่ชิงป่าด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ยาร่าเป็นคนสอนคุณหรือ เจ้ามู่ชิงป่ารู้สึกว่าถ้อยคำของพระคุณเจ้าทาซีดังชัดก้องหู แต่ศาสตราจารย์ฟังซิ่นกลับเหมือนไม่ได้ยิน มองเห็นพระคุณเจ้าทาสีมีสีหน้ากังวล มองดูรอบๆอย่างระวังตัว เขานึกขึ้นได้ทันทีการที่หนีจิงหนานเป็นคนมอบบันทึกของละมายาร่าให้กับตน พร้อมกับเป็นคนออกหน้าสอนการหายใจให้กับตน ก็เพื่อรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ เจ้าโมจิงป่ายังไม่ทันตอบพระคุณเจ้าทาสีก็พูดขึ้นต่อ เตรียมห้องว่างห้องหนึ่งฉันต้องการตรวจร่างกายเขาตามลำพัง เมื่อเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของพระคุณเจ้า ศาสตราจารย์ฟังสิ้นถามอย่างกังวล เป็นยังไงอ่ะร้ายแรงมากหรือ พระคุณเจ้าทาสีตอบยิ้มยิ้ม ไม่เป็นไรมาก ภายในห้องพระคุณเจ้าทาสีบอกให้จุมชิงปานอนลงบนเตียงจับชีพจรข้อมือของเขา ไม่พูดอะไรอยู่นาน พระคุณเจ้ายาราไม่เคยสอนผม เมื่อเห็นว่าไม่มีใครจุมชิงปารีบตอบ พูดจบรู้สึกร้อนเผาที่ใบหู พระคุณเจ้าทาสีขมวดคิ้ว นี่เป็นวิธีการหายใจที่ตัวเขาเองก็ยังควบคุมไม่ได้ เขาไม่น่าจะเป็นคนสอนคุณ แต่ พระคุณเจ้าทาสีกำข้อมือทั้งสองของจุมจิงปาด้วยสองมือ หลับตาลงคล้ายกำลังสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อน เขาพูดกับตัวเอง นี่มันเสี่ยงเหลือเกิน เกรงว่าคนที่สอนคุณ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดผลลัพธ์อย่างนี้ พระคุณเจ้าทาสีลืมตาขึ้นพูด พวกเขาคงอยากจะช่วยให้คุณผนึกฐานเสริมพลังธาตุเพื่อชะลอผลการทำร้ายของพิษกูตู แต่การทำแบบนี้กลับไม่ทำให้จักระของคุณขยับหมุน วงจรนี้มีความเสี่ยงสูงมาก ผมไม่เข้าใจ จูโม่จิงปาพูดตามตรง พระคุณเจ้าทาสีลากมือไปตามเส้นชีพจรทั้งสองแขน อธิบายว่า ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าร่างกายของคุณเป็นอ่างน้ำ น้ำเลือดและของเหลวอื่นๆคือปลาในอ่าง ทุกวันคุณต้องกินอาหารและสูดอากาศ นั่นคือการใส่อาหารปลาและถ่ายน้ำใหม่ใส่ลงอ่าง การขับถ่ายของทุกวัน รวมทั้งการเสียเหงื่อและการหายใจออก คือการระบายน้ำเสียในอ่างทิ้ง ส่วนทุกๆการเคลื่อนไหวของคุณแม้แต่ขยับตัวพื้นฐานอย่างกระพริบตา ต่างก็ต้องเผาผลาญน้ำในอ่างบางส่วนไปทั้งสิ้น และน้ำพวกนี้ต้องใช้ปลาเป็นตัวขนถ่าย คนเราทุกวันกินอาหารในจำนวนจำกัด ดังนั้นน้ำในอ่างจึงมีจำกัด จำนวนปลาในน้ำมีจำกัด ด้วยเหตุนี้การแสดงออกของคน และพลังที่จะจุดระเบิดก็มีจำกัดด้วย น้ำ ปลา เปลี่ยนน้ำใหม่และระบายน้ำเสีย ทั้งสี่ประการนี้จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ อีกทั้งยังต้องรักษาความสมดุลบางอย่างด้วย เมื่อเสียความสมดุลร่างกายของคนก็จะเกิดปัญหา พระคุณเจ้าทาสีบอกให้โจโมชิงปานอนหงาย ยกสองแขนขึ้นแล้วคลำที่ตาตุ่มของเขา พูดต่อไป ร่างกายของคนธรรมดา เมื่อจะแสดงท่าทางต้องใช้พลัง โดยจะมีปลาตัวเป็นผู้นำส่ง ตรงนี้มีเงื่อนไขประการหนึ่ง เมื่อน้ำในอ่างมีไม่พอสำหรับให้ปลาใช้ว่ายวนเคลื่อนไหว ปลาก็จะไม่นำส่งน้ำให้ร่างกาย ก็คืออาการที่ผู้คนมักเรียกว่าหมดแรง ส่วนวิธีการหายใจของคุณ เหมือนกับเปิดวาล์วอีกวาล์วในอ่างน้ำ สามารถส่งน้ำไปสู่กล้ามเนื้อของคุณได้โดยตรงไม่ต้องใช้ปลา ดังนั้นคุณจึงสามารถได้รับพลังมหาศาลในระยะเวลาสั้นๆ แต่น้ำในอ่างมันย่อมมีจำกัด หากกล้ามเนื้อใช้น้ำจนหมดเกลี้ยงแล้วก็ ปลาในน้ำจะยังอยู่รอดไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว จงโมชิงป่าเข้าใจอาการของร่างกายตนเอง ภายหลังกลับมาจากมอสโกจนได้ ซึ่งก็คือว่าวิธีการหายใจของตนขณะนี้สามารถกระตุ้นพลังแฝงในร่างกายออกมาจนหมดถึงขั้นไม่ต้องสนใจสภาพแวดล้อมภายในของร่างกาย ถ้าไม่ใช่เพราะชายเสื้อคลุมดำซ้อมพวกตนจนต้องหนี การดันทุรังสู้ต่อไปเช่นนั้นท้ายที่สุดจะหมดเรี่ยวแรงตาย พระคุณเจ้าทาสีพูดต่อ ส่วนจักระคือวาล์วอีกตัวหนึ่ง มันเป็นช่องทางเชื่อมต่อร่างกายกับโลกภายนอก ทำงานเหมือนกับการที่คุณกินอาหาร ช่วยเติมน้ำใหม่ให้กับร่างกาย จักระยิ่งเปิดมาก อัตราการไหลเข้าของน้ำก็ยิ่งมาก แต่เมื่อมีการเข้าการออกของน้ำเท่าเทียมกัน สภาพแวดล้อมภายในจึงจะเสียจะมีสมดุล อธิบายแบบนี้ คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม แต่ว่าพระคุณเจ้าบอกว่าจักระของผมเปิดไม่ออกไม่ใช่หรือครับ ไม่ใช่เปิดไม่ออก แต่มันยากมาก พระคุณเจ้าถาสีจับจุดเอวของจมูกชิงปาถอนใจ เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย คุณชายเฉียงปา คุณรู้จักการได้โปรดในภาวะจงหยินไหม ไม่ทราบครับ การได้โปรดในภาวะจงยินก็คือ ช่างมันเถอะ อธิบายอย่างนี้ละกัน คุณต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กึ่งตายแต่ไม่ตาย จิตสำนึกท่องออกไปนอกร่างกาย จึงจะทำให้จักระหมุนวนได้ สุดท้ายยังต้องฟื้นคืนกลับมาอีก แต่ว่าคนที่ทนฝ่าไปได้จริงๆจะมีสักกี่คนกัน พระคุณเจ้าทาสียิ้มอย่างเป็นทุกข์พลางส่ายหน้าแล้วพลิกเสื้อนอกออก ด้านในของเสื้อนอกมีถุงหนังอ่อนอยู่ใบหนึ่ง เมื่อคลี่ถุงหนังออกข้างในเรียงเต็มไปด้วยเครื่องมือแพทย์ชนิดต่างๆ จูโม่จิงป่าจ้องมองเครื่องมือประหลาดที่ไม่รู้จักชื่อเหล่านั้น รู้สึกขนลุกนิดๆอยู่ในใจ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจครับพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าทาสีหยิบเข็มเงินขึ้นมาแถบหนึ่งไม่สนใจจูโม่จิงป่าปักไปพลางพูดไปพลาง เมื่อหายใจจนติดชินแล้ว การเปลี่ยนแปลงมันอาจทำให้ร่างกายยิ่งแย่ ตอนนี้ฉันจะใช้เข็มเงินผนึกจุด ปรับวาล์วปล่อยน้ำของคุณให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรี่ยวแรงของคุณนับจากนี้จะค่อยๆกลับไปสู่ระดับมาตรฐาน หรืออาจจะต่ำกว่า แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องการแรงหมดจนตาย เจ้าผู้เสียงปายังคงถามต่อ พระคุณเจ้าเรื่องการได้โปรดในภาวะจงยิน พระคุณเจ้าถาสีพูดแทรก พอละ ฉันพูดเยอะมากเกินไปละ ความจริงฉันไม่ควรบอกเรื่องพวกนี้กับคุณเลย คุณไม่ใช่ผู้ฝึกมีซิล คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีซิลคืออะไร เจ้าโม่เสียงปาสะอึก จริงด้วย พระคุณเจ้าหยาราเคยบอกเขาว่า คนที่ไม่ผ่านการทดสอบคุณสมบัติการฝึกมีซิล จะไม่เป็นที่ยอมรับของชาวมีซิล พระคุณเจ้าถาสีไม่ซักไซ้ไล่เรียงเรื่องที่มาของการหายใจ ก็ถือว่าปราณีตนแล้ว พระคุณเจ้าทาสีก็ไม่คิดจะวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้ต่อไป เขาพูดว่า แต่ว่าพิษกู่ตูบนตัวของคุณไม่เป็นอย่างที่ฉันคิด ท่าทางบทบันทึกในตำราก็มีความผิดเพี้ยนไปได้เหมือนกัน เป็นไปได้ไหมนะว่าผ่านไป หนึ่งพัน ปี มันจะเกิดการแปรสภาพ อย่าเพิ่งลุก นอนอยู่ก่อน พระคุณเจ้าทาสีทำการตรวจร่างกายเจ้าเมื่อชิงปาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้คลำตามเส้นชีพจร ทว่าเหมือนกับการตรวจคำตรวจตามหลักการแพทย์ตะวันตกมากกว่า เจ้าเมื่อชิงปาคล้อยตามคำพูดของพระคุณเจ้าทาสี พระคุณเจ้าครับ ผมไม่เข้าใจพิษกูตู่พวกนี้คนโบราณใช้เมื่อหนึ่งพันกว่าปีก่อน ทำไมวิทยาการแพทย์สมัยนี้ยังวินิจฉัยไม่ได้ หรือว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ของบรรพบุรุษชาวทิเบตเราเมื่อหนึ่งพันกว่าปีก่อนจะก้าวหน้ายิ่งกว่าการแพทย์สมัยนี้ล่ะ พระคุณเจ้าทาสีตอบเสียงราบเรียบ สำหรับบางเรื่องก็ใช่ จูโม่จิงปาอุทาน ฮะ พระคุณเจ้าทาซีคลำตรวจไปพลางพูดไปพลาง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดวิชาการแพทย์และการแตกแขนง วงการแพทย์เชื่อว่าบิดาแห่งการแพทย์แผนจีนก็คือฉีปอ ผู้สนทนากับจักรพรรดิหวงตี้ในคัมภีร์หวงตี้เนยจริง ส่วนบิดาการแพทย์ตะวันตกก็คือนักปราชญ์ผู้หนึ่งที่ชื่อซือปอ แนวคิดของแพทย์จีนคือท้องไม้น้ำไฟดินเส้นเอ็นชีพจรและฟ้าดิน มนุษย์สมดุลปรองดอง แนวคิดของแพทย์ตะวันตกคือดินน้ำลมไฟ แนวคิดทั้งสองอย่างนี้คล้ายคลึงกันมาก ที่เรียกได้ว่ามีความเชื่อมโยงกันด้วยซ้ำ ยังมีนักวิชาการแสดงความเห็นอีกด้วยว่า บิดาแพทย์จีนฉีปอกับบิดาแพทย์ตะวันตกซีปอ ความจริงเป็นคนคนเดียวกัน ชื่อของคนทั้งสองคนนี้ออกเสียงคล้ายๆกันจริงไหม พระคุณเจ้าทาซีตรวจร่างกายให้จูโม่ชิงบานไปพลาง อธิบายเรื่องการแพทย์ทิเบตไปพลาง เมื่อตรวจเสร็จแล้วเขาตบแผ่นหลังของจูโม่ชิงปาแรงๆ ไม่มีปัญหาร่างกายของคุณแข็งแรงกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ ก่อนที่พิษกูตูจะกำเริบ จะไม่เกิดความผิดปกติอะไร วันที่สองพระคุณเจ้าทาสีก็พาหวังโยไปยังฐานฝึกใหม่ของพวกเขา ศาสตราจารย์บอกให้จูโม่ชิงปาตามไปด้วยเพื่อจะได้เห็นสมาชิกคนใหม่ๆในทีม ระหว่างทางหวังโยเอาแต่ถามประสบการณ์ที่ผ่านมาของพวกจูโม่ชิงปาอย่างตื่นเต้น อย่างกับเด็กน้อยที่เพิ่งเที่ยวป่าครั้งแรก ส่วนจูโม่ชิงปานั้นพยายามกันตัวให้ห่างจากมิตรสหายในแวดวงธุรกิจคนนี้ ได้แต่ถามคำตอบคำเดินทางกันได้ครึ่งวัน หวังโยก็รู้สึกเซ็งๆเช่นกัน จึงเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่น แต่ก็จะแอบวกเข้ามายังเรื่องข้อมูลของสถานที่ลับซึ่งพวกจูโม่ชิงปาเคยไปอยู่ดี ฐานฝึกแห่งใหม่ไม่ได้อยู่ลึกกันดารจนเกินไปนัก เมื่อลงจากรถ เดินเท้าขึ้นเขาอีกครึ่งวันก็ถึง ฐานฝึกแห่งใหม่นี้ตั้งอยู่บนที่ราบบนไหล่เขา ตรงกลางเป็นสนามหญ้าขนาดใหญ่ ถูกตัดแต่งเรียบร้อย เครื่องมือง่ายๆจำนวนหนึ่งวางเรียงอยู่ตรงกลาง ถัดลงไปเป็นเนินเขาทรงขั้นบันได ไม่ได้สูงชันมากนัก ส่วนข้างหลังที่พิงอยู่คือหน้าผาตัด สูงราว สองร้อย เมตร มองออกไปไกลๆรอบฐานฝึกนี้เป็นช่องเขาเช่นกัน มีต้นไม้ร่มรื่นเขียวสด ด้านนอกช่องเขามีลมหนาวเยือก ด้านในช่องเขากลับอบอุ่นดังฤดูใบไม้ผลิในเดือนสอง ได้ยินเสียงนกขับขานร้องเพลง เมื่อได้ยินพระคุณเจ้าถาสีพูดว่าหนีจิ้งหนานเป็นคนเจอที่นี่เอง จูโม่ชิงปาอดทึ่งไม่ได้ ตนเกิดในทิเบตโตในทิเบต แต่ภาพที่เห็นนี่ทำไมเมื่อก่อนไม่เคยรู้สึก สถานที่กันดารปลอดผู้คนจำนวนมากนั้น กลายเป็นสวยงามเกินบรรยายขนาดนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หวังโย่เห็นภาพวิวเช่นนี้รู้สึกตื้นตัน เหมือนกับนกป่าคืนรัง อยากจะโยนเป้ทิ้งวิ่งก้าวไปหา ส่วนป่าก็ร้อง โอ้โห นี่เป็นสถานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ขณะนี้ข้างหลังของคนทั้งสามมีเสียงคนดังขึ้น หลบหน่อยขอทางขอทาง เงาร่างที่สูงใหญ่ยืนอยู่ด้านหลังหาบถังน้ำใบใหญ่สองใบ เดินลัดเลาะอยู่บนเส้นทางเล็กตามแนวเขา คล่องแคล่วเหมือนเดินพื้นเรียบจุเมื่อสิงป่ากับพระคุณเจ้าทาสีหลบไปด้านข้าง ข้างๆหวังโยมีกองดินอยู่ เขาหลบพ้นถังน้ำ แต่หลบไม่พ้นร่างยักษ์นั่น กระทบกันเล็กน้อย หวังโยถอยกระเด็นไปสองสามก้าวจึงหยุด คนหาบน้ำร้องขึ้น คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ทางมาเดินลำบากระวังกันหน่อย น้ำเสียงดังกังวานดุจระฆัง แต่เป็นภาษาจีนกลางที่ชัดเปรี้ย พูดจบก็เดินหน้าตรงต่อไป คนทั้งสามคนมีเพียงพระคุณเจ้าถาสีเท่านั้นที่เคยมา แต่แค่พอจะรู้ตำแหน่งเท่านั้น ศาสตราจารย์ฟังซิ่นก็โทรศัพท์มานิมนต์เขาไปยังลาซาแล้ว พวกเขาทั้งสามจึงไม่รู้จักผู้เข้าฝึกคนใหม่ที่นี่แม้แต่คนเดียว ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่คนนั้นก็ไม่รู้จักพวกเขาเช่นกัน จมูกสิงป่ามองดูเงาหลังของคนคนนั้น เตี้ยกว่าตนเล็กน้อย แต่กำยำลั่นสัน ให้ความรู้สึกที่หนักแน่นนุ่มลึก คนผู้นั้นเดินต่อไปสองสามก้าวแล้วหันกลับมา อายุประมาณ สามสี่สิบ ปี ริมฝีปากหนา หน้าทรงสี่เหลี่ยม คิ้วเข้มตาโต ใบหน้าแสดงความสงสัย ถามว่า พวกคุณสามคนมาที่นี่กันทำไม จุโมชิงป่าเห็นคนผู้นี้ริมฝีปากบนไม่มีหนวด ลำคอไม่มีลูกกระเดือก แม้น้ำเสียงจะห้าวดัง แต่โทนเสียงสูงถึงกับประหลาดใจ ที่แท้ก็เป็นเจ๊ใหญ่ ถ้าบอกว่าความรู้สึกแรกที่มีต่อนี้จิ้งนาน คือผู้กล้าอิสตรีแล้วก็ ความรู้สึกแรกต่อเจ๊ใหญ่ผู้นี้ก็คือยอดหญิงวีรชน ขณะนี้ใครคนหนึ่งวิ่งมาจากไกลๆร้องเสียงดังมาแต่ไกล เจ๊ใหญ่จางกลับมาแล้วเหรอครับ เยี่ยวอย่างนั่นเอง จากนั้นเขาเห็นพวกจูมูชิงป่าทั้งสามก็ร้องขึ้นด้วยความดีอกดีใจ คุณชายเฉียงป่า พวกคุณกลับมาเร็วขนาดนี้เชียวหรือ เขาวิ่งตรงมาหารับหาบน้ำไปจากมือของเจ๊ใหญ่จางพูดว่า ผมเอง ผมเอง เจ๊ใหญ่จาง นี่ก็คือคุณชายเฉียงปา คุณชายเฉียงปา นี่คือเจ๊ใหญ่จาง เป็นนักผจญภัยกลางแจ้ง เพื่อนของหัวหน้าหูเขา พวกคุณคุยกันไปก่อนนะ พูดจบก็หาบน้ำวิ่งหายไปที่ค่าย ตะโกนบอกว่า ทุกคนมาแล้ว คุณชายเฉียงปามาแล้ว เจ้าโม่เฉียงปาคำไม่ออก ทำไมได้ยินเยี่ยวหยางพูดซะอย่างกับเรียกให้ไปดูสัตว์หายากในสวนสัตว์ เขาหันกลับมามองเจ๊ใหญ่จางเบื้องหน้าคนนี้กึ่งกลางระหว่าง แสดงสีหน้าระคนค้ำ คล้ายกำลังจะบอกว่าไม่ตรงกับที่คิดเอาไว้สักเท่าไหร่ ขณะกำลังนึกอยู่เช่นนี้เจ๊ใหญ่จางนั้นพลันยื่นมือออกมาพูดว่า ไม่ตรงกับที่ฉันคิดไว้สักเท่าไหร่อ่ะ ฉันชื่อจางถิงหู ทำงานในบริษัทซื้อยา จูโม่สิงป่ายื่นมือออกไป บริษัทซือหยานั้นเขารู้จักเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเครื่องสำอาง สินค้าส่วนใหญ่ที่หมินหมินใช้ก็มาจากบริษัทนี้ เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่สุภาพสตรีผู้มีชื่อดังบุรุษซ้ำยังรักกีฬากลางแจ้งผู้นี้จะทำงานอยู่ในบริษัทเครื่องสำอาง แต่เมื่อพิจารณาอีกรอบเจ๊ใหญ่จางถิงหูผู้นี้แต่งกายเข้าท่าไม่ได้แต้มปากวาดคิ้วโปะแป้งแต่งหน้าแต่กลับให้ความรู้สึกว่าภายใต้ใบหน้าที่ขมห้าวยังคงเปล่งความงดงามตามธรรมชาติของอิสตรี เมื่อทั้งคู่จับมือกันโจเมื่อชิงปาพันรู้สึกว่ามือข้างนั้นหนาแกร่งทรงพลังต่างกับมือของมินมินราวฟ้ากับเหว โจเมื่อชิงปาอดีตอยู่ที่เทียนซือกรุ๊ปปัจจุบันเป็นคนตกงาน จางทิ้งหูแงหน้าหัวเราะรา เท่าแก่จัวเรื่องของคุณพวกเขาพูดถึงกันบ่อยๆถ้าคุณเป็นคนตกงานพลทหารหน่วยกระจอกกระจอกอย่างพวกเราก็มีชื่อว่าพรรคกระยาจกแล้วละ จูเมื่อสิงป่า เฉียงปาล่าเพื่อนๆของผมเรียกผมอย่างนี้ท่านผู้นี้คือพระคุณเจ้าทาซีส่วนท่านนี้เขาแนะนำพระคุณเจ้าทาซีกับหวังโยให้เจ๊ใหญ่จางผู้นี้ทันที ไปคุยกันตรงโน้นทุกคนคอยคุณอยู่เจ๊ใหญ่จางคว้ามือจูโม่สิงป่าแล้วลากไปทางค่ายยังคอมองมาทางหวังโยแวบหนึ่งพูดว่า คุณน่าคุ้นๆนะ หวังโยผมทำธุรกิจอสังหา อ๋อคุณนั่นเองเจ๊ใหญ่จางตบชาทีหนึ่งเกือบจะซัดหวังโยหมอบคว่ำลงไปกับพื้นโชคดีที่เธอตามไวมือไหวรีบฉกกระเป๋าเป้ของหวังโยขึ้นมาพูดว่า พวกคุณเดินทางกันมาครึ่งวันกว่าคงเหนื่อยสินะฉันช่วยเอาเข้าไปให้ พลันออกแรงยกลอยขึ้นมาทั้งเป้ทั้งตัวหวังโยอย่างกับยกลูกเจี๊ยบอย่างไรอย่างนั้น หวังโยรีบพูดว่าไม่ต้องไม่ต้องเยาหยางร้องเรียกไปพลางคนในบ้านหินก็กรูกันออกมากลุ่มใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นหน้าใหม่ที่ไม่รู้จักทั้งนั้นแต่ว่าจางลี่หมินมินก็แทรกอยู่ในนั้นด้วยไม่เห็นหมินมินจุบจิงปาส่งยิ้มให้กันหมินมินเบียดออกมาจากกลุ่มคนวิ่งเข้ามาหาเจ๊ใหญ่จางมองดูจุมจิงปาแล้วก็ฉีกยิ้มพูด คนรักตรงมาโน่ล่ายังไม่รีบไปอีกจุมจิงปาก้มหน้ายิ้มเดินสวนเข้าไปหมินมินกระโจนเข้าใส่เขาเกาะคอจุมจิงปาเวียงเป็นวงหลายรอบจึงหยุดทั้งคู่กอดกันแน่นยืนเด่นอยู่กลางลม พวกคนในกลุ่มที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นส่งเสียงเป่าปากวิดวิวกันยกใหญ่ จากนั้นจางลี่เย่วหยางก็แนะนำตัวสมาชิกกลุ่มใหม่ พวกนี้ให้จุมโมสิงป่ารู้จักทีละคนในนี้มีอยู่กว่าครึ่งคุณน้าหูหยางเป็นคนหามาทุกคนพูดคุยกันอย่างถูกคอเพียงแต่ไม่เห็นเงาของหนีจิ้งหนานอยู่ในกลุ่ม จุมโมสิงป่ารู้ว่าเธอต้องกำลังเรียบเรียงข้อมูลอยู่ในห้องหรือไม่ก็จงใจไม่พบไม่รู้ทำไมในใจรู้สึกผิดหวังอยู่ลึกๆสนทนากันอย่างรีบๆไม่กี่คำจางลี่ก็เข้ามาข้างๆกระซิบว่า คุณชายเฉียงปาครูฝึกเชิญเข้าไปพบหน่อย เจ้ามือเฉียงปาพยักหน้าหันไปมองดูเจ๊ใหญ่จางที่กำลังส่งเสียงโผงผางพูดจาเสียงดังไม่รู้ทำไมเขารู้สึกสนิทสนมกับเจ๊ใหญ่จางคนนี้เหมือนกับรู้จักกันมานานคุยกันตั้งแต่เรื่องธุรกิจจนถึงเรื่องหมาจากเรื่องหมาคุยถึงเรื่องการผจญภัยกลางแจ้งความรู้สึกเหมือนกับพบกันช้าไปแตกต่างจากเมื่อตอนที่เจอหวังโย่โดยสิ้นเชิง เขาตบไหล่ของจางถิงหูบอกกับเธอว่า ผมขอตัวก่อนต้องไปพบหนีจิ้งหนานน่ะ จางถิงหูพูดว่าไปเถอะไปเถอะแม่หนูนั่นน่ะร้ายกาจนักเชียวถ้าเธอได้มาเป็นครูฝึกทหารแต่อยู่ในแวดวงธุรกิจแล้วก็พวกเราเจ๊งแน่ๆทั้งคุณและฉันเลยไม่มีใครสู้เธอไหวสักคน เดินไปสองก้าวเธอก็ตะโกนตามมาอีกว่า นี่เชียงปาล่าฉันจะช่วยจัดห้องให้คืนนี้กงกัน เจ้าเชียงปาขานรับแล้วพูดกับจางลี่ไปด้วยกัน จางลี่ตอบไม่ดีกว่าครูฝึกเชิญคุณคนเดียวไม่ได้เรียกผมซะหน่อย ว่าแล้วก็มองไปทางมินมินเขากับเย้าหยางทั้งคู่หัวเราะชั่วร้ายอย่างไม่หวังดี ห้องของหนีจิ้งหนานอยู่ริมซ้ายสุดของหอหินเตียวโหล นึกไม่ถึงว่าเสียงเออทึกครึกครื้นจากริมขวามือค่อยๆเบาลง ทางเดินในหอหินเงียบสงัดคล้ายกับว่ามีบางสิ่งกั้นกลางโลกสองใบ ที่ที่หนีจิ้งหนานพักอยู่จะเงียบสงัดเย็นยะเยียบอยู่เสมอ จนเมื่อจิงปาเคาะประตูแล้วเปิดเข้าไป หนีจิ้งหนานยืนอยู่ข้างช่องหน้าต่างหินตัวคนเดียวแสงอาทิตย์อัสดงสาดส่องเส้นผมดำสลวยครึ่งหนึ่งแดงละเรื่อด้วยแสงงามอีกครึ่งหนึ่งกับซีดขาวจนเมื่อสิงปายืนอยู่ที่ประตูหนีจิ้งหนานยืนอยู่ใต้หน้าต่างดวงตาทั้งสี่ประกบกันเนิ่นนานหนีจิ้งหนานพูดว่า มาแล้วเหรอ เออเจอคนพวกข้างนอกแล้วสิ อืม นั่งสิ อืม หนีจิ้งหนานมองดูเอกสารที่กระจัดกระจายเกลื่อนโต๊ะเธอพลิกมันมัวๆคล้ายกับกำลังหาอะไรอยู่แต่ยังหาไม่เจอ จนเมื่อสิงป่านั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ไกลจากหน้าต่างมากที่สุด มองดูหนีจิ้งหนานไกลๆหนีจิ้งหนานจัดกองเอกสารบนโต๊ะคร่าวๆแล้วเงยหน้าขึ้นถาม จริงสิเมื่อวานบาซังเล่าให้ฟังว่าพวกคุณเจอศัตรูเก่งมากคนหนึ่งที่รัสเซีย การที่คุณหมดแรงก็เป็นเพราะสู้กับเขาอย่างนั้นหรือ เจ้ามู่สิงปาพยักหน้าพลางเล่าเหตุการณ์ที่เจอในรัสเซียคร่าวๆเขารู้ว่าหนีจิ้งหนานได้ข้อมูลจากศาสตราจารย์และปาสังแล้ว ดังนั้นเขาจึงเล่าเฉพาะรายละเอียดและความเห็นส่วนตัว หนีจิ้งหนานดูเหมือนใจลอยเล็กน้อยไม่ค่อยสนใจรายละเอียดการต่อสู้ที่จูโมสิงปาเล่าสักเท่าไหร่ ถามคำถามสองสามข้อก็เกี่ยวกับสุขภาพของจูโมสิงปาทั้งนั้น จูโมสิงปาไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไรถึงแม้พระคุณเจ้าถาสีจะบอกว่าร่างกายของเขาไม่เป็นปัญหาอะไรใหญ่ แต่ว่าแข็งแรงแบบไหนยังไง พระคุณเจ้าทาสีกลับไม่ได้บอกละเอียด และเมื่อพระคุณเจ้าทาสีดูออกว่าการหายใจของตนผิดปกติก็ย่อมต้องเดาได้ว่า นอกจากพระคุณเจ้ายาร่าก็มีแต่นีจิ้งนานที่จะสอนวิธีการหายใจแบบนี้กับตนได้ เขาเล่าเรื่องพระคุณเจ้าทาสีให้หนีจิ้งนานฟัง หนีจิ้งนานนิ่งเงียบไม่แสดงทีท่า ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ คนทั้งสองถามคำตอบคำกระอักกระอ่วน พูดคุยกันได้ไม่กี่นาทีก็ค่อยๆเงียบเสียงลง หนีจิ้งนานไม่ถามคำถามอะไรอีก คล้ายกับกำลังครุ่นคิดจูโมจิงป่าก็ไม่พูดอะไร ได้แต่มองเธอเงียบๆหนีจิ้งหนานครุ่นคิดครู่หนึ่งเงยหน้าขึ้นมาสบตากับจูโมจิงป่าเข้าพอดีทั้งคู่รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆจึงเอ่ยปากขึ้นพร้อมกัน เออคือคือว่า ทั้งคู่หยุดพร้อมกันชะงักงันครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นพร้อมกันอีก คุณพูดก่อนคุณพูดก่อน ทั้งคู่อมยิ้มขำๆจูโมจิงป่าจึงพูดซ้ำคุณก่อน หนีจิ้งหนาน ฉันได้ฟังปาสั่งเล่าความรู้สึกตอนเผชิญหน้ากับคนคนนั้นแล้วได้ยินจากปากคุณอีกรอบนำมาประมวลดูแล้วนะคนคนนั้นนับว่าได้เป็นยอดฝีมือทางการต่อสู้แต่ก็เป็นยอดฝีมือในระดับคนธรรมดาเท่านั้นเขาไม่ใช่คู่มือของรามายาร่าในทำเนียบยอดฝีมือที่แท้จริงเขายังไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไรดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ที่ต้องเป็นห่วงก็คือสุขภาพของคุณเองระวังตัวให้มากๆอย่ารีบร้อนเกินเหตุ ฉันพูดจบละจมูกสิงปาพยักหน้านึกในใจว่าคนคนนั้นยังไม่นับเป็นยอดฝีมือตัวจริงแล้วคนแบบไหนกันล่ะที่จะเรียกว่ายอดฝีมือตัวจริง ขณะกำลังนึกอยู่ก็เห็นอีจิงนานจ้องมาทางตนและผายมือหมายความว่าฉันพูดจบแล้วถึงตาคุณ จูเมื่อสิงปาพูดว่า ได้ยินว่าคราวนี้ที่คุณเรียกพวกเรากลับมาเพราะคุณได้ข่าวที่ไม่เป็นผลดีกับพวกเราจากต่างประเทศ อ๋อใช่ นี่จิงนานกล่าวฉันตั้งใจจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังนี่แหละศาสตราจารย์ฟังซินคงบอกกับคุณแล้วเรื่องทางโคลัมเบียข้อมูลของพวกคุณดูเหมือนจะถูกปล่อยออกไปโดยโมคินตอนที่เข้าป่าอเมริกาใต้ข้อมูลของกลุ่มย่อยพวกคุณทั้งสี่คนก็อยู่ในมือของทหารกองโจรโคลัมเบียแล้วทั้งหมด ฉันเองก็เพิ่งจะรู้ข่าวพวกเขาประกาศจับตายพวกคุณแล้วโชคดีที่คราวนี้พวกคุณกลับมาโดยปลอดภัย โมคินหรือ จูมู่สิงปาประหลาดใจคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นเขา หลี่จิ้งหนานตอบ เป็นข้อสรุปที่ได้จากการกระทำและคำพูดของพวกลูกสมุนของเขา จูมู่สิงปายิ่งงงเข้าไปใหญ่หลี่จิ้งหนานรู้การเคลื่อนไหวของลูกสมุนโมคินได้ยังไงหลี่จิ้งหนานพลันหยุดพูดถามว่าใครน่ะ ประตูไม้ถูกผลักออกอย่างระมัดระวังส่งเสียงเอียดอาดเยี่ยวหยางลืมตากลมโตเดินตรงเข้ามาสีหน้าเคร่งขรึมในมือถือแผ่นตารางตั้งหนึ่งพูดกับหนีจิงหนาน ครูฝึกนี่เป็นผลการฝึกตลอดสัปดาห์ของลูกทีมชุดใหม่ครับ จุมุจิงปามองดูแววตาเจ้าเล่ห์ของเย่หยางนึกในใจว่าเจ้าหนูนี่คงแอบฟังอยู่ข้างนอกนานแล้วเมื่อความแตกเขาจึงหยิบเอาข้อมูลที่เตรียมเอาไว้แล้วออกมาแท้แซงทำเป็นตีหน้าตาย เสียดายที่ตนกับหนีจิงหนานไม่ได้ทำอะไรอย่างที่พวกมันคิด เอ๊ะทำไมต้องเสียดายด้วยหรือว่าเขาเองก็อยากให้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน นึกถึงตรงนี้จูมูชิงปารีบจัดเรียบเรียงความคิดใหม่ กลับเข้ามายังบทสนทนาที่พูดค้างไว้เมื่อครู่ถาม ผมไม่เข้าใจอ่ะคำพูดของคุณเมื่อครู่นี้หมายความว่ายังไง คุณรู้คำพูดของลูกสมุนโมคินได้ยังไงหรือว่าพวกเรามีคนของเราซุ่มอยู่กับโมคิน เย่หยางส่งข้อมูลแล้วกำลังจะเตรียมพระไปพอได้ยินจูมู่ชิงป่าพูดว่าเป็นพวกของตนอยู่กับโมคินก็อดหยุดรอก่อนไม่ได้ หนีจิกหนานมองดูเย่หยางแวบหนึ่งถอนใจ ใช่เมื่อหลายปีก่อนโมคินเคลื่อนไหวอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฐานะที่ปรึกษาทางการทหารของประเทศหนึ่งตอนนั้นเขาก็เป็นที่จับตามองของรัฐบาลฝ่ายเราแล้วจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายเราเข้าไปปะปนอยู่ในองค์กรของเขาต่อมาจึงพบว่าเขาใช้ฐานะที่ปรึกษาทางการทหารบังหน้าแอบซื้อขายศิลปะสมบัติแต่จากข้อมูลของสายลับของเราไอ้การซื้อขายศิลปะสมบัตินั้นก็นับเป็นงานบังหน้าอีกชั้นหนึ่งของเขาเหมือนกัน เขายังมีแผนการอื่นอีกนอกเหนือจากนี้แต่คนคนนี้ระมัดระวังตัวเป็นเลิศสายลับฝ่ายเราไม่สามารถเข้าถึงแกนกลางขององค์กรของเขาได้เลย ดังนั้นสายของเราจึงเกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอด จูโม่จิงป่า ถ้าอย่างนั้นการเคลื่อนไหวของโมคินก็อยู่ในสายตาของพวกคุณทั้งหมดนะสิ นี่จิงหนานสายหน้าไม่คุณดูถูกโมคินเกินไปละที่ปรึกษาทางการทหารของหลายประเทศรับมือได้ง่ายที่ไหนกัน คนคนนี้เป็นคนขี้ระแวงใกล้ชิดยากสายลับของเรากบดานอยู่ในองค์กรของเขานานหลายปีแต่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเขาเสียทีไม่มีทางเข้าถึงความลับที่เขาปกปิดอำพรางเอาไว้ได้เลย อีกทั้งปฏิบัติการถูกควบคุมอย่างหนัก สายลับของเราจึงส่งข่าวกลับมาได้ยากอีกอย่างข่าวที่ส่งมาก็มีจำกัด แต่ว่าการที่พวกเราได้แผนที่ไปสู่ประตูชีวิตที่มูทัวกับอารามลอยฟ้าของกูเก๋อก็เป็นผลงานของสหายผู้นี้ เย่หยางพยักหน้าอย่างครุ่นคิดคำอธิบายของนี้จึงนานช่วยแก้ปมสงสัยเรื่องใหญ่ในใจของเขาเรื่องหนึ่ง จูโม่สิงปาพูดว่า ข้อมูลของโมคินก็ได้สหายคนนี้เป็นคนให้สินะ ดิจิ้งหนาน เปล่า ข้อมูลของโมคินที่ให้พวกคุณดูครั้งแรกเป็นการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ภูมิหลังชาติกำเนิดของโมคินในเบื้องลึกเบื้องหลังนั้นเป็นปริศนามาโดยตลอด นี่ก็เป็นสาเหตุประการหนึ่งที่สายลับของเรายังต้องกบดานอยู่ข้างตัวเขา ความจริงเราสังกัดกันคนละหน่วย เรื่องที่มีคนของเราอยู่กับโมคิน ฉันเองก็เพิ่งจะรู้เมื่อเร็วๆนี้เหมือนกัน อีกอย่างสายของเราขาดการติดต่อกับเบื้องบนของเราแล้ว จากการสันนิษฐานเบื้องต้นของพวกเรา ฐานะของเขาคงถูกเปิดเผยแล้ว